แต่ถ้าไม่รีบตามไปหยิบ เดี๋ยวมันต้องลอยต่อไปอีกแน่เลย
ไม่รู้หรือตรงนะไม่งั้นนมจะหยด
ตรงนั้นอะ
แต่ว่า
อะไร
ของว่างคนอื่นเขาของตัวเองหยดเอง
และแล้วปังคุงก็ตามมาทัน แต่ถ้าจะลงไปหยิบเป้ ปังคุงก็ต้องเดินไต่ไปบนกิ่งไม้เล็กๆนั่น และถ้าเสียการทรงตัวแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มีหวังได้ตกน้ำแน่ๆ
นะ บางทีซื้อขนมปังกับนมก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะ กินขนมปังกับนมก็อิ่มเลย
ทำยังไงดีล่ะปัง
อืม
เล่นก่อนนะ
คุง
เรียวเพิ่มเบคอนอีกเยอะแยะหมด นานๆกินทีก็อร่อยขนมปังเนี่ยก็อร่อยเนาะ ไปไหนมาไหนมาไหนก็แล้วแต่มันเป็นขนมปังที่อนม
แซนด์วิชอะไรก็ได้
ก็มันเป็นขนมปังกับนมแค่นั้นเนาะ
ในที่สุดปังคุงก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ระวังตัวด้วยล่ะ
หมูลิงทำได้อยู่แล้วแหละ
<laughs> ตัวตก